หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงทานน้ำปานะนะครับมีสองโรงด้วยกันนะครับ เด้อนะครับ แต่นี่โรงทานของอุบาสิกาด็อกเตอร์สร้อยทอง สุวรรณีนะครับนี่ มีอะไรบ้างล่ะนี่หึ
อ๋อ เป็นน้ำชาร้อนค่ะพระอาจารย์
น้ำชาร้อนขอสักแก้วได้ไหมน้ำชาร้อนนี่ นับน้ำชาร้อนเช้าๆนะครับกระแทกตาก่อนจะไปถ่ายภาพที่อื่นนะครับนี่
ไปออกข้างนอกนะ
เด้อ อยู่จนเสร็จงานใช่ไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนานะครับโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาถวายน้ำชานะครับ หลายอย่างมากประการนะครับนี่ แด่พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับนี่ ปกติจะอยู่ที่ไหนนี่ปกตินี่
มาถวายท่าน
มีที่วางไหม
วาง
เอา
อยู่อำนาจเจริญเจ้าค่ะ
อำนาจเจริญ
ค่ะค่ะ แต่ว่าพ่อพ่อแม่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็อนุญาตให้หนูเปิดสถานปฏิบัติธรรมค่ะ หนูเปลี่ยนโรงแรมเป็นสถานปฏิบัติธรรม
เปลี่ยนโรงแรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตัวอำนาจนี่บ่นี่
เจ้าค่ะ
โอ้นี่เพิ่งจะได้เพิ่งจะรู้นะครับนี่
อยู่ติดรั้วโรงพยาบาล
อยู่อยู่ตรงไหนนี่
ติดรั้วโรงพยาบาลทางทิศตะวันตก ที่เขียนว่า
ใกล้ๆกับโรงกับโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ที่เขียนว่าบ้านสวนราชา เมื่อก่อนเป็นโรงแรม เป็นหอพักแพทย์แล้วมาเป็นโรงแรม
เป็นหอพักแพทย์และเป็นโรงแรมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม กี่ชั้นนะเนี่ย
มันก็เป็นกลุ่มอาคารเก้าเก้าหลัง
กลุ่ม กลุ่มอาคารเก้าหลังเนาะ
ค่ะ ประมาณสามสิบห้อง
เด้อนะครับผู้ใดจะปฏิบัติธรรมกับแม่ชีนะครับสะดวกนะครับนี่
ไปพักผ่อนก็ได้ค่ะ
ไปพักผ่อนก็ได้
เกิดว่ามามามาโรงพยาบาลมีญาติผู้ป่วยมาเฝ้าไข้ก็ไปพักผ่อน
ทิศตะวันตกของโรงพยาบาลอำนาจเจริญเนาะ
ใช่ติดรั้วค่ะใช่
ติดรั้วเลย นะครับนี่เด้อนะครับนี่สาธุอนุโมทนาขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเจริญเจริญเด้อถึงมรรคผลพระนิพพานนู่นเด้อ
สวัสดีค่ะพระอาจารย์ ใช่ไหมแก้วใหญ่ๆค่ะ
นะครับนี่นะครับแม่ชีถวายมานะครับนี่แก้วสวยเลยนะครับ